บันการเงิน แบงก์เฉพาะกิจของรัฐเนี่ยนะคะก็ต้องทำหน้าที่เต็มที่เลย
อืม ครับ
นะคะแล้วก็ธอส.นะก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่จะต้องทำนะคะก็มีการประชุมกันกับกระทรวงการคลังอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ได้มีมาตรการช่วยออกมา
อืม ครับ ครับ ฮะ ครับ
ค่ะ
ฮะธนาคารอาคารสงเคราะห์นี่แหละครับธอสที่คุณพิชภาก็ต่อหนีไม่พ้นแล้วครับที่จะต้องเข้ามาช่วยเหลือลูกค้านะครับ จำนวนมากทีเดียวนะที่อยู่เป็นลูกค้าของธนาคารนี้อาคารสงเคราะห์อยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้เราเชิญคุณฉัตรชัย ศิริไลนะคะ
ครับ
ผู้จัดการของธนาคารอาคารสงเคราะห์ธอส.เนี่ยแหละค่ะตอนนี้อยู่ในสายแล้วด้วยมาพูดคุยกับเรานะคะว่า
ครับ ครับ
ธอส.ช่วยอะไรไปยังไงบ้างแล้วนะคะแล้วก็จะช่วยอะไรเพิ่มเติมค่ะ
ครับ อืม
สวัสดีคุณฉัตรชัยค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับคุณฉัตรชัยครับก่อนอื่นขอถามก่อนเลยได้ไหมว่า1ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยได้มีสถานการณ์การปล่อยกู้นะครับแล้วก็การผ่อนบ้านก่อนอะไรของลูกค้าอะไรต่างๆคร่าวๆภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็คือในรอบปีที่ผ่านมานะครับตอนที่เกิดโควิดระบาดรอบแรกเนี่ยเราก็ได้ออก
ครับ
10มาตรการนะครับในการที่จะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของลูกค้าอาคารสงเคราะห์ที่มาเรื่องของการขอสินเชื่อที่อยู่อาศัยและต้องมีภาระในการ
ครับ อืม อืม
จ่ายค่างวดบ้านรายเดือนนะครับ
ครับ
ใน10มาตรการเนี่ยมีลูกค้าเข้ามาทั้งสิ้นเนี่ย 670,000 กว่าบัญชี
ครับ
วงเงินประมาณ 570,000 540,000 กว่าล้าน
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งมาตรการก็ ที่มีถึง10มาตรการนี่คือเพื่อที่จะออกแบบมาเพื่อจะรับ
อืม
ทุกระดับความรุนแรงของผลกระทบ
ครับ
อืม
นะครับเริ่มตั้งแต่ชำระเฉพาะดอกเบี้ยพักต้นนะครับหรือว่าลดดอกเบี้ยให้บางส่วนจนกระทั่ง
ครับ
พักชำระทั้งต้นและดอกเบี้ยเลยนะครับก็อย่างที่เรียนว่ามีลูกค้าเข้ามาประมาณ
อืม
500,000 กว่าล้าน
ครับ
ทีนี้ในระหว่างมาตรการเนี่ยก็มีการขยายมาตรการมาตลอดนะครับจน
ครับ
ค่ะ
กระทั่งมาตรการจะสิ้นสุดเนี่ยในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะครับโดยยังมีลูกค้าค้างอยู่ในมาตรการเนี่ยอีกประมาณ 139,000 ล้าน
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งภายใน
อืม
139,000 ล้านนี่ก็มีลูกค้าที่ เรียกว่าเปราะบางบางส่วนเนื่องจากว่าท่านขยายระยะเวลาการพักชำระต้นพักชำระดอกมาต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา ตีซะว่า 8-9 เดือนแล้วล่ะนะครับแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าก็มีบางส่วนที่มีการชำระบางส่วนแต่การชำระเนี่ยเป็นการชำระลงไปที่ดอกเบี้ยนะครับก็คือว่าพักต้นไว้
อืม
ซึ่งตอนนี้สิ่งที่หลังจากเกิดการระบาดรอบ2เนี่ยทางกระทรวงการคลังกับอาคารสงเคราะห์เราก็เลยออกมาตรการออกมาใหม่อีก4มาตรการนะครับโดย
ค่ะ
อืม
จะเริ่ม effective ตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้แหละก็คือว่าเราให้มีการแบ่งจ่ายนะครับคำว่าแบ่งจ่ายคือว่า เราเรียกว่าจ่ายตามความไหวของลูกค้านะครับว่าอย่างเช่นว่าถ้าปกติเงินงวดท่านเคยจ่ายเดือนละ
ครับ
10,000 บาทนะครับของใหม่เนี่ยท่านสามารถที่จะเลือกชำระได้ว่าจะชำระที่
อืม ครับ
25% 50% หรือ
อืม
75% ของเงินงวดโดยสิ่งที่มันดีกว่าการพักต้นพักดอกหรือชำระเฉพาะดอกเบี้ยก็คือว่าการชำระของท่านเข้ามาเนี่ยเงินที่ชำระเนี่ยเราแบ่งตัดต้นตัดดอกดังนั้นเนี่ยเงินต้นท่านลดด้วย
ค่ะ
ครับ
อื ม
นะครับไม่ใช่ว่าจ่ายมาเฉพาะดอกเบี้ยแล้วต้นยังเหมือนเดิมเลย
อืม อืมครับ
นะครับดังนั้นการชำระครั้งนี้นี่คือลงไปตัดทั้งต้นและดอกนะครับซึ่งเราเปิดอีก4มาตรการก็คือมาตรการที่9มาตรการที่10
อืม
11 12นะครับโดย
ครับ
มาตรการที่9เนี่ยไว้สำหรับรองรับลูกค้าที่เคยเข้ามาตรการของอาคารสงเคราะห์มาแล้วหรือว่าอยู่ระหว่างการใช้มาตรการ
ค่ะ
นะครับมาตรการที่10เนี่ยรองรับลูกค้ากลุ่ม NPL
ค่ะ
นะครับมาตรการที่11นี่คือรองรับลูกค้าที่ยังไม่เคยเข้ามาตรการหรือไม่เคยผ่านมาตรการของอาคารสงเคราะห์มาก่อนก็คือว่าได้รับผลกระทบครั้งแรก
อืม
นะครับแล้วก็มาตรการที่ 12ก็คือสำหรับกลุ่มลูกค้า
ครับ
SME ของอาคารสงเคราะห์ก็คือผู้ประกอบการทางด้านแฟลต
อืม
นะครับโดยทั้ง4มาตรการเนี่ยเรามาตรการที่9กับมาตรการที่10เนี่ยเราเปิดให้มีการลงทะเบียนเข้ามาผ่าน Mobile Application GHB All ของอาคารสงเคราะห์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับจนถึงณขณะนี้เนี่ยมีประชาชน
ค่ะ
สำหรับมาตรการที่9และมาตรการที่10เนี่ยขอลงทะเบียนเข้ามาแล้วเนี่ย 28,000 กว่าราย วงเงิน ต้นคงค้างเนี่ยประมาณ 29,000 ล้าน
ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้นี่ถือว่าเข้ามาเยอะกว่าคาดหมายไหมคะหรือว่า ตามความคาดหมายคะสำหรับค่ะ
คือเราผมมองว่าก็เราก็เปิดให้ทางประชาชนลูกค้าของเราเข้ามานะครับเพราะว่า ก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในช่วงนี้แต่ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องเรียนว่าภายใต้สถานการณ์อย่างนี้เนี่ยทั้งลูกค้าและแบงก์เนี่ยต้องช่วยกัน
อืม
นะครับก็คือว่าแบงก์อยู่ลูกค้าอยู่ลูกค้าอยู่แบงก์ก็อยู่
อืม ครับ
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยที่ผ่านมาในอดีตในที่ผ่านมาในช่วง 8-9 เดือนที่แต่ละคนออกมาตรการมาเนี่ย
ค่ะ
มาตรการพักชำระต้นและพักชำระดอกเบี้ยเนี่ยมันทำให้ธนาคารกับลูกค้าเนี่ยขาดการติดต่อกันไปเลย
อืม
ครับ
นะครับดังนั้นเราก็ไม่รู้ว่าลูกค้าเป็นยังไงบ้างแข็งแรงหรือเปล่าหรือว่า
อืม
สาหัสขนาดไหนดังนั้นเนี่ยการที่เราออกแบบมาครั้งนี้ก็คือให้มีการ keep contact หรือมีการติดต่อกันระหว่างธนาคารกับลูกค้าตลอดเพื่อที่ดูว่าระหว่างทางจากนี้ไปเนี่ยถ้าท่านแข็งแรงไหวแล้วเราก็โอเคส่งท่านขึ้นฝั่งแต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ของท่านยังไม่ดีในเรื่องของรายได้หรือผลกระทบมันลากยาวออกไปเนี่ยเราจะได้หาวิธีช่วยเหลือเป็นการเฉพาะรายได้
ค่ะ อืม
นะครับเพราะไม่ใช่ว่าขาดการติดต่อกันมา6
ค่ะ
เดือนพอถึงเสร็จปุ๊บ มาเจอกันอีกทีนึงปรากฏลูกค้าเราแย่ไปแล้วอย่างเงี้ยเราช่วยอะไรไม่ทัน
อาก็จะลำบากขึ้นแหละถ้าเป็นแบบนั้นน่ะนะคะแต่ทีนี้ดูแล้วเนี่ยนะคะมาตรการที่เราออกมา10มาตรการแรกเมื่อปีที่แล้วกับตอนนี้ที่เราออกใหม่4มาตรการเนี้ยถือว่ามีการปรับปรุงแล้วก็ทำให้มาตรการนี้มันดีขึ้น
ใช่ครับ ครับ
กว่า ปีที่แล้วไปอีกหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
คื
ค่ะ
อความพิเศษของมาตรการที่ออกใหม่เนี่ยมันดีกว่าของที่แล้วเนี่ยอยู่2กรณีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หนึ่งก็คือว่า เงินที่ท่านชำระมาเนี่ยมันแบ่งตัดต้นตัดดอกเพราะในอดีตมาตรการต่างๆเนี่ยถ้าไม่นับรวมเรื่องของการพักต้นพักดอกเนี่ยสิ่งที่จ่ายมามันไปเฉพาะดอกเบี้ยมันไม่ลดต้น
ไปดอกเบี้ย
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าครั้งนี้ลดทั้งต้นและดอก
ค่ะ
ตามสัดส่วนเดิมที่ท่านชำระก่อนเข้ามาตรการ อย่างที่สองก็คือว่าเราดีไซน์ออกมาออกแบบออกมาให้ท่านจ่ายตามความไหวของท่านน่ะท่านไหว 25% ท่านก็จ่าย
อืม ค่ะ
25% ท่านไหว 50% ก็จ่าย
อืม
50 ไหว 75 ก็จ่าย 75 เพราะว่าหนี้ที่อยู่อาศัยเนี่ยมันเป็นหนี้ระยะยาวนะครับ25 ปี 30 ปีดังนั้นเนี่ยผมว่าคนทุกคนก็ต้องการที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วก็เราก็มีหน้าที่รักษาบ้านไว้ให้ลูกค้าดังนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
การชำระเข้ามาเนี่ยมันควรตัดต้นตัดดอกไม่ใช่ชำระแต่ดอกแล้วต้นยังเหมือนเดิมผ่านไป6 เดือนต้นไม่ลดเลยสักบาทเนี่ยผมว่าผมเป็นผู้ผ่อนผมก็ใจแป้วอ่ะ
เนาะ <chuckles>
ใช่
ค่ะอย่างนี้ถ้าเป็นกรณีถ้าเป็นลูกค้าดีนะคะก็คือว่าเขาก็ส่งมาแหละตลอดเวลาที่ผ่านมาพยายามกัดฟันส่งอะนะคะเพราะว่า
ครับ
อย่างที่บอกว่ามันไม่งั้นเนี่ยถ้าไปเข้ามาตรการแล้วมันตัดแต่ดอก
ครับ
มันคือมันไม่หายไปอย่างนี้ถ้าเป็นลูกค้าดีอ่ะสมควรที่จะเข้ามาตรการใหม่ที่เราออกมารองรับไหมคะ
คือต้องเรียนก่อนว่าการเข้าเนี่ยเมื่อเข้าแล้วเนี่ยมันต้องมีการแสดงเอกสารนะครับว่าท่านได้รับผลกระทบทางด้านรายได้จากการระบาดโควิดรอบ2นี่เรียนว่าถ้าเกิดท่านไม่ได้รับผลกระทบนะผมว่าท่านก็ผ่อนตามปกติ
ค่ะ อืม ค่ะ ปกติ
นะครับแต่ว่า ก็มีคำถามผู้ขึ้นมาว่าเอ๊ะแล้วผ่อนปกติได้อะไร
อ่า
นะครับก็เรียนว่าประเด็นนี้เนี่ยทางธนาคารอาคารสงเคราะห์กำลังหารือกันแล้วก็กำลังคุยกับทั้งทางกับแบงก์ชาติและทางกระทรวงการคลังในการที่จะดูแลกลุ่มลูกค้าที่ไม่ได้รับผลกระทบแล้วท่านก็กัดฟันภายใต้สถานการณ์อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยเรากำลังดูว่าเราจะมีอะไรออกมาเพื่อที่จะ
ให้รางวัล
เหมือนกับเป็น reward กลับไปให้กับกลุ่มนี้นะครับซึ่งนี้กำลังขอเวลาอีกสักระยะหนึ่งแ
ค่ะ
ครับ
ต่ว่าตอนนี้เราต้องช่วยคนที่ปริ่มน้ำกับคนที่จมน้ำก่อนนะครับลำบาก
อืม ลำบากก่อน อา
อืมใช่ใช่
ก่อนว่าทำยังไงที่จะอัดออกซิเจนไปให้ทุกคนรอดให้ได้นะครับ
ค่ะ
ครับครับคุณฉัตรชัยครับที่ผ่อนตามปกติเนี่ยนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงขณะนี้มีเยอะไหมครับมีคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่ฮะ
อืม
พอร์ตของอาคารสงเคราะห์นี่มีอยู่ 1.3 ล้านล้านนะครับกลุ่มที่เข้ามาตรการเนี่ยประมาณ
ครับ
40% ของพอร์ตเรา
ห้า
อืม
นะครับดังนั้นผ่อนปกติเนี่ยประมาณ 60
60
อ๋อ
ก็ถือว่าโอ้โห
ก็ดีนะ
เหน
ครับก็ค่อนข้าง
ือมากกว่าครึ่งหนึ่ง อ่า
มากกว่าครึ่งหนึ่งเพราะเรียนว่าพอร์ต
ครับ
อืม
ของอาคารสงเคราะห์เนี่ยลูกค้าเราเกินครึ่งนะครับเป็นกลุ่มที่
ครับ
เป็นฐานของผู้ที่มีเงินเดือนนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจบริษัทเอกชนที่เป็น
อืม
salary base คือรับเงินเดือนดังนั้นเนี่ยต้องเรียนว่ากลุ่มนี้เนี่ยได้รับผลกระทบน้อยที่สุด
ครับ อืม ครับ
อืม
นะครับเพราะว่ายังคงมีเงินเดือนตามปกติ
ครับ ครับ
อืม
ฮะ
นะครับแต่ว่าบางธุรกิจเช่นธุรกิจการบินธุรกิจท่องเที่ยวนั้นท่านกระทบตรงๆเนี่ยเราก็มี 1 ใน
อืม
10มาตรการที่เราออกไปเข้าไปช่วยดูแลท่านอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วมีไหมที่ไม่ติดต่อเลยไม่ว่าคุณจะอะไรยังไง
เงียบหายจ้อย
เออไม่สนใจเลยจะคุณจะทำอะไรก็ทำไปอ่า
ของเราค่อนข้างที่จะโชคดีอย่างหนึ่งเราไม่มีลูกค้าประเภท
ค่ะ
ครับ
นั้นนะครับเพราะว่าด้วยอย่างที่เรียนนะครับว่าลูกค้าที่กู้อาคารสงเคราะห์เป็นลูกค้าที่ต้องการมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองจริงๆ
ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยทุกคนติดต่อแบงก์หมด
ค ครับ
นะครับแล้วก็กลุ่มที่ไม่ไหวเองเนี่ยเราก็เห็นว่าท่านชำระไม่ไหวเนี่ยซึ่งมีอยู่ประมาณ
อืม อืม ครับ
4% ของพวกที่ทั้งพอร์ตของเราเนี่ยก็มีการติดต่อตลอดว่าจะเท่าโครงการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ของธนาคารไหมหรือว่าจะ
อืม
พักหนี้ไปก่อนซึ่งอันนี้ก็มีการคุยกันตลอดนะครับผมเรียนขออาศัยช่องทางนี้แล้วกันว่า
เอาเลย
ค่ะ
ผมว่าลูกค้ากับธนาคารต้องติดต่อกันอย่าทิ้งธนาคารหายไปเลยเพราะว่า
ฮะ ครับ
อืม
เมื่อวันที่ท่านลุกกลับมาคุยกับธนาคารแล้วเนี่ยบางครั้งมันสายเกินไปแล้ว
อืม ครับ
อืม
ครับ
นะครับแล้วธนาคารก็ ถ้าเกิดว่าคุยกันตลอดเดี๋ยวเราสามารถที่จะออกแบบโปรแกรมเข้าไปช่วยท่านเป็นการเฉพาะได้นะครับ
อืม อืม
อา
เพราะว่าอาคารสงเคราะห์ซึ่งเป็นสถาบันการเงินของรัฐเราไม่ประสงค์ที่จะยึดบ้านท่านอยู่แล้ว
ครับ
อา
นะครับดังนั้นเนี่ยระหว่างทางถ้าเกิดว่าประสบอุบัติเหตุทางด้านรายได้มันต้องมาคุยกันนะครับเพื่อที่จะดีไซน์แพ็กเกจให้สุดท้ายแล้วเนี่ยท่านได้บ้านเป็นของท่านไป
ครับ ครับ
อา
ครับแล้วคนที่มาขอกู้ตามปกติเนี่ยยังมีไหมฮะยังมีเยอะไหม
อืม
ก็ในรอบปีที่ผ่านมานะครับก็ต้องเรียนว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับผลกระทบก็มีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยถึง31ธันวาคม63เนี่ยธนาคารอาคารสงเคราะห์ปล่อยสินเชื่อไปซึ่งเป็นสินเชื่อใหม่นะครับ
อืม ครับ
225,000 ล้าน
ครับ
อืม
ฮะ
นะครับก็สูงกว่าเป้าประมาณเป้าเราอยู่ที่ 209,000 ล้าน
ครับ
ค่ะ
ฮะ
นะครับก็ถือว่าเราก็ทำหน้าที่ในการทำให้คนไทยมีบ้านได้ตามภารกิจที่กระทรวงการคลังมอบหมาย
อืม
ครับ
อืม
แล้วเงื่อนไขมีพิเศษไหมหรือว่าเงื่อนไขเหมือนเดิมอะไรยังไง
คือเกณฑ์การพิจารณาสินเชื่อก็ยังเป็นไปตามที่แบงก์ชาติกำหนดนะครับเพราะต้องดูเรื่องความสามารถในการกู้แต่ว่าพอทันทีที่อาคารสงเคราะห์เราแก้พระราชบัญญัติมีการออกสลากออมทรัพย์ของอาคารสงเคราะห์ได้เองแล้วเนี่ย
ครับ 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 ครับ
เราสามารถที่จะระดมทุนในอัตราดอกเบี้ยที่
อืม
อืม
ต่ำกว่าเป็นอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ไปดึงให้อัตราดอกเบี้ยของฝั่งเงินกู้นะต่ำลงนะครับซึ่ง
ค่ะ
ครับ
อืม
ตอนนี้ เราเทียบเคียงแล้วเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ใหม่ของอาคารสงเคราะห์เนี่ยเรียนว่าต่ำที่สุดในระบบนะครับตอนนี้ก็เชิญชวนทางท่านประชาชนที่ต้องการมีบ้านว่า
อืม
ก่อนที่ท่านจะไป ช็อปแบงก์ต่างๆในการขอสินเชื่อเนี่ยลองมาดูดอกเบี้ยของอาคารสงเคราะห์ก่อนว่ามันถูกจริงนะครับ
อืม อาค่ะแล้วก็แน่นอนล่ะค่ะว่าระหว่างนี้เนี่ยนะคะถ้าคือทางธอสเนี่ยเต็มที่เต็มใจอยู่แล้วที่จะให้การช่วยเหลือออกมาตั้ง4มาตรการรายละเอียดเนี่ยมันเยอะแล้วก็คุณฉัตรชัยก็บอกเองว่าอย่าหนีหายไปอะพยายามติดต่อธนาคารเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
เข้าไปติดต่อนะคะแล้วก็ดูว่าใน4มาตรการมีอะไรที่คุณฉัตรชัยจะช่วยได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับก็ดูได้ทั้งผ่านเว็บไซต์ของอาคารสงเคราะห์นะครับก็คีย์คำว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์เข้าไป
อืม ค่ะ
อืม
ใน Google ได้เลยหรือว่าถ้าท่าน
อืม
ครับ
ต้องการคุยกับเจ้าหน้าที่เพื่อซักถามรายละเอียดที่ข้อมูลเงินกู้ของท่านจะ
ค่ะ
matching กับ
อืม
โปรแกรมไหนดีนะก็โทรเข้าไปที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ของเราก็ได้นะครับที่ 02 645 9000
ค่ะ ค่ะ 026459000ค่ะ
นะครับ ครับผม
ได้ค่ะ ก็ลองติดต่อกันไปนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณฉัตรชัยมากๆเลยนะคะ
ครับ
ที่มาบอกข่าวดีให้กับพวกเราได้รับฟังกันนะคะ ใครมีบ้านก็จะได้สบายใจ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณฉัตรชัยฮะ
ครับสวัสดีครับ